EP 2มาแล้ว EP 2มาแล้ว มีเรื่องสิเว้าให้ฟังอีก เฮ้ยเจอบ่ค่ะ เห็ดปวกสิให้โชคมื้อนี้เนาะ ให้ทันเด้อพี่น้องเด้อ ให้ทันเด้อ เห็ดปวกจะให้โชควันนี้ รู้ไหมคะ บ้านเลขที่อยู่ด้วยกันน่ะ
นี่สองหลังนี่ครับ
372 บ้านสาวเฉิมเองนะคะ 372 แต่ว่าบ้านเลขที่สาวเฉิม 27 372 กับ 27 พี่น้อง เป็นหยังคือจะบอกบ้านเลขที่ เห็ดปวกออกอยู่ศาลอีปู่ตา ออกอยู่ข้างบ้าน มันเป็นออกหน่อยๆ พี่น้องมึงดูนะ โอ้ย
พี่น้องมึงดู
เห็ดปวกจอมโพนปวกพี่น้องขา
คุณน่ะ
มาให้นี่เด้อ มาให้นี่เด้อ
โอ้โห
ข้อยก็บ่เคยเห็นคือกัน
แล้ว
สิมาออกบ้านสมัยใหม่ บ้านซุมื้อนี้บ้านอิฐบ้านปูน อีหลี สิมาบ้านอิฐบ้านปูน สิมาพ้อเห็ดอยู่ในหมู่บ้านบ่แม่นเรื่องบังเอิญหยังตีบัดเนี่ย มาเจอมื้อ <laughs> วาระแห่งชาติพอดี
แล้วก็โตเดียวกันอีกเนาะ
โตเดียวกันพี่น้องขา มาเบิ่งแน่เนี่ย เก็บไปโลดเนาะเถอะ
แม่น
สาธุเด้อ 14 นาฬิกาเนี่ยให้แม่นๆ เด้อ เนาะ เกตนะ 14 นาฬิกานี่ละ รู้ผล โอ้ย
งามอยู่นะพุ่นน่ะ สวนบ่ครับ เป็นสั้นเป็นสั้น
อันนี้ยังไม่ได้เก็บเห็ดพี่น้องคะ ตัดออกก่อน เบิ่งนี่พี่น้อง
งามอีหลีนะ
สาธุเด้อ ขอบคุณ ขอบคุณอีปู่อีตาอียาอียาย อยู่นี่ก็พร้อมกัน ฐานลูกฐานหลานฐานไปจนสุดกระดอกกระเดือ สุดกัก สุดกัก สุดอันหยังก็ สุดคักสุดเนี่ย
โอ้ ขานะ
ขาใหญ่ปานขาเห็ดปวกจิกเนาะบำเนาะ
เอ้ย เบิ่งดอกจุ่มๆ ยังมีไข่ไง
แม่น
กำลังจะเกิดอีกนี่นะครับ พี่น้อง กำลังจะเกิดอีก สวนมานำกันครับ
กำลัง เอ้ย พุ่นน่ะ เป็นซาอยู่นี่ อาจจะโผล่อีกแล้วน่ะ
เฮาว่าเฮ็ดจั่งว่าหาได้กินอยู่เนาะ <laughs> หมานเลย
กิน โชคมันหมานเด้อ ปู่เอ้ย มาให้โชคเห็ดละ ให้โชคอันนั้นอีกนำแน่ มันมีผู้ใดรู้ดอกเนาะ ว่าสิแม่นโตใด นี่เฮาก็คิดเอา บ่ได้มักนั่นปานนั่นเด้พี่น้อง แต่อยากถืก <laughs> เอ้ว เก็บไปนำม่วนไปนำ มีความสุขไปจังซี่ตั๊ว มื้อโชคมื้อหมานน่ะ
งามนะเสือ
โอ้ย งามเด้ เออ มันนี่จังซี่ตั๊วเนาะ
แม่น
แม่น ต้องบ่ได้เด้ หูดูดิ โอ้ งามเด้ เจ้ามางามแท้ เจ้ามางามแท้ ถามเพิ่นดู เป็นหยังมางามแท้ น้อง ต้องบ่ได้เลยเด้ เออ มันหักเข้าไหนเนาะ เขาจะต้องมีวิธีใดวะ ต้องจับดอกไว้พร้อม แต่ว่าเก็บง่ายแล้วแบบเนี้ย ไม่ได้เปื้อนจักเม็ด
ดกซั่น
เคยว่าเอาเก็บเป็นสั้นไปมันท่อกันดี พี่น้อง พี่น้อง สิเต้นท่าใดล่ะ สิลำท่าใด สิเว้าจังใด ขอให้โชคดีเด้อจ้าพี่น้อง สู่คู่สู่คนเด้อจ้า นี่ บ้าแล้วบัดนี้
โอ้ สวนงามอีก ได้แนวนั่งแล้วต้น
ไผสิมา ไผสิมาเจอโชคดีแบบนี้ ไผอยากถืกขอเสียงแน่ สาวหมวย คันเจ้าบ่เอานำ ข่อยบ่เลี้ยงเจ้าเด้อ ข่อยบ่ได้เว้าเรื่องนี้ <laughs> อย่าเด้อ อย่าเด้อ บอกเพิ่นเด้อ อย่าเหยียบเด้อน่ะ มันกำลังตุ่มๆ จ้า อยู่ในกำแพงกำลังสิโผล่
อยู่ในบ้านก็ออกครับ
อยู่ในบ้านพุ้นน่ะ
เด้ มันงูเก็บ
ปวกน้อยนี่แซ่บกว่าเห็ดปวกจิก
เด้
คันบ่ค้านเก็บน่ะนะ ว่าบ่
คันบ่ค้านเก็บค้านล้าง
แต่ว่านี่มันเกิดงามอยู่ บ่ได้ยากจักเม็ดเลยน่ะ
ขึ้นถึงกำแพง ตั้งมันอยากเกิด
ก็ไม่อยากเกิด พี่อยากเบิ่งดูในซอกเนี่ย มื้ออื่นสิโผล่เต็มหมดเลยแหละเนี่ย อยู่ในร่องปูนน่ะ
นี่แดดฮ้อนเอา
เห็ดปวกเนี่ยยังบ่ออกบ่
เห็นเพิ่นได้อยู่เด้
เอาเด้ หมวยเพิ่นได้แล้วมื้อนี้น่ะ
ผู้ใดในบ้านนี่ครับ
นั่น ที่ว่าเรารับซื้อนะ ผัวเราได้ดีๆนะ เราเว้าให้ฟังอยู่นะ
ที่เพิ่นซื้อเศษน่ะ
โอ้
เราได้อยู่ได้จักโลนี่ล่ะว่าซั่น
เด้ ไปว่ามีนั่นวี่แววล่ะเนี่ย
จะออกอีหลีนี่
พี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆเนี่ย อย่ามาเบิ่งเนี่ย อย่ามาขาใหญ่ดีเนี่ย ปานว่าฮ้ายก็อันหยังก็ มุกปานว่าใส่ปุ๋ย ดู บ่แม่นอันนั้นน่ะ บานมื้อเช้านี่ กีบว่าซั่น กีบหนากว่าเห็ดปวกจิกอีก ปกติกีบมันสิบางๆ เห็ดปวกไก่น้อยน่ะ
โอ้ ซ้อนนี่เนาะพุ่นน่ะ ลามมาลุม
จำลิบน่ะ
กินฮอดยอดกะ
ขาวอักลากอยู่มึงดู สอนกระดอกกระเดือบัดนี้หีแหลกบ่เห็นดิหั่นน่ะ มันออกอยู่ทั้งเหียนเลยอันโผล่หัวมาซองเบิ่งขางนี่ด้วยสั่นกากสากอยู่ทั้งเหียนยังจุ่มปูรูเต็มอยู่น่ะ
กินใกล้ๆนี่ตัว
โศกหมานโศกหมาน อย่าลืมนะคะบ้านเลขที่327จะว่าบ่บอก <laughs> ไปยับไปนี่จักหน่อย
ตอนนี้เนาะ
ข่อยว่าจะได้ไปส่งของกับว่าไปละมื้อเนี่ยจะไปส่งรถเด้อ บ่พี่กับพี่น้อง โอ้ขาน่ะบำ ซ้ำเห็ดปวกจิกที่เขาไปเอาอยู่หมู่นั่นเนาะ โอ้จังสี่ข่อยก็นั่งเก็บเบิดมือก็ได้แล้วเนี่ย อีหลีตัว
ขานางงามอีหลีนี่
พี่น้องเบิ่ง
ปันเห็ดปวกจิกอีหลีนี่
ตอนแรกเธอเนาะว่าเธอว่าบ้าอยู่ เธอคิดว่าเห็ดปวกอีหลีบ่ล่ะหรือว่าเธอต้องว่าบ้า
เห็ดปวกอีหลี
บ่
มันขึ้นปานนั้นแล้วพี่ฤทธิ์ปานนั้นน่ะฉันว่าเอาเห็ดปวกยังคืองามเนี่ยเกิดเต็มกำแพงเลย ฉันว่าทางนั้นเกิดทางนี้แต่สิเกิดแม่นอีหลี
นึกว่าพี่ลูกเกดนึกว่าเราเห็นน้ำเจอแล้วแล้วว่าพอดีละอันได้เฮ็ดคนละกล่อง นึกว่าไม่ใช่เฮ็ดบุญกองหานึกว่าไม่ได้เฮ็ดพ่อเฮ็ดไตเบี้ย ได้พ่อเฮ็ดปวกอีหลี
ผู้ละจุ่มแล้ววันน่ะแบ่งกันผู้ละจุ่ม
เออ นึกว่าเราหมายถึงว่า ตั้งบุญกองบวชคนละกอง <laughs> กินเห็ดอันนี้ลงไปล่ะ เห็ดปวกไก่น้อยหรือเห็ดปวกข้าวสารพี่น้องคะ หมกแห้งๆนี่แซ่บเด้อ หมกตะเพิ่นโลดก็ต้องใส่ไข่ หรือว่าคันมันหลายนะเฮาหมกนอกนั้นเขาจะได้ออก
ตูดมาไหมตูดมา
เอ้ยเบิ่งก่อนเบิ่งเบิ่งเบิ่ง กำลังสิเอาอยู่นี่กำลังอีกนึงเนี่ยดูดอกตุ้มๆดอกตุ้มๆในซอกเนี่ยโอ้ย
โอ้ขางามนี่เนาะ นี่เกิดน้ำเพียงเลยเห็นบ่พี่น้องกำลังเป็นเสื้อพุ่นน่ะ
เป็นเสื้อกำลังเป็นจูม บ่โมเมนต์หมดบ่เนี่ยโอ้ปูน
เรื่อยเถอะ
ไปเรื่อยๆข่อยบ่อยากกินแม้กระทั่งดอกเดียว อีหลี แต่ว่ามันก็เป็นไปบ่ได้ดอกพี่น้อง โอ้ไทยเป็นเบิ่งแน่แต่บามันที่จะเก็บนี่นะ
งาม
จะเป็นงามกระดอกกระเดือ
ขาวดีครับ พุ่น สะอาดดีโอ้กำลังเกิดขึ้นมาอีกครับ แต่ละมูนะ งามอีหลี คุณน่ะนี่จุ่ม
หมวยมืออื่นโพอีกตั้งหลายเอ้ยคือจังเห็ดปวกที่เฮาไปพ้อนี่ล่ะดอกตูมๆเป็นจีเต็มอยู่
ใจไปซ่อมมึงเห็ดปวกไงไป
ไป หัวบ่ไปซะมัน
ผู้ใด
หัว
ว่าผมออกเพิ่นไปละ
เกลียด
เพิ่นไปเลยบ่ออก
นี่หยังก็หมวย
เพิ่นก็ไปมื้อเช้าเพิ่นไปซ่องน้าแองเลยเล่น
เพิ่นไปแล้วบ่ได้ยักดอกใช่ไหม
บ่ ออกเป็นมังโพ้นที่ออกก่อนหั้นนะ เดินก็เป็น
โอ้นี่ว่าจะได้ปีนั่นน่ะติ
เอาไปเบิ่งมื้อเช้าไปเบิ่งที่เพิ่นยังบ่ออกที่เพิ่นได้นะขนาดจะได้โพ้นได้ที่เกิดก่อน
ก็แล้วแต่ปีเนาะ
งามนี่พอดีเนาะ
บางปีมันก็ขึ้นมา16 17 18 19 ไป
อ๋อใส่ไข่นะจะไปกินน้ำ
อ๋อสิใครอยู่นี่
ก็สิหมกแห้ง
หมกใส่ไข่นะ
บ่ใส่ไข่ดอก
นี่เขาจะเอาตรงนี้บัดนี้มาเดี๋ยวเราไม่บาน
คอยเบิ่งกล้องวงจรอยู่เด้อ น้ำกระดอกกระเดือพี่น้องเล้มไปน้ำเด้อค่ะเบิ่งยุกอยากออกหลายออกน้ำสอกกำเดง โอ้มันเป็นขี้ปูนตอนขี้ปวกไปหมดไปละเนี่ยหมดเฮียนน่ะผู้ด่าดอกตุมๆพี่น้องหมูเนี่ยเอาหันก้อนซะข่อยจะถาก
เมียน
น้องมาเบิ่งอันนี้บัดนี้พี่น้อง อันนั่งข่อยกับโปงโปงอยู่ พูดน่ะมาเบิ่งมาเบิ่ง
อืม
มาเบิ่งมาเบิ่ง อ๋อสิว่าจังไดดีสิว่าจังไดดีพี่น้อง ลามไปจนสุด
แค่นี้มันเกิดกระดอกกระเดือ
เป็นปวกมวย
ฟังมันดิ
ก็ไม่เป็นปวก
ฟังมันไปเบิ่งแล้วไป
หยัง
ยังบ่ได้
เรานี่ก็ได้บอกก็ลืมขา
งามอีหลีว่ะ
ดอกตูม ขาเอ้ยซุ้มที่ว่าสั่นๆกับขาตุ้ยตุ้ย นี่เอานี่ก็เบิดหนึ่ง
งามเนาะพุ่น
พี่น้อง บ่ได้สิ้นสุดแค่นี้เด้อ พอดีได้แนวกินเที่ยงเฮาละมื้อนี่ เอาของมาส่งก็ได้เก็บเห็ดในบ้าน เพิ่นมาส่งลูกส่งหลานว่าซั่น นั่นก็ เพิ่นก็มาเบิ่งนำเฮา เพิ่นถึงว่าเอาได้พ้อเห็ดปวกใหญ่เพิ่นได้ฮอดเพิ่นแล้วเด้ที่จริงมื้อนี้น่ะ จริงวันนี้น่ะอะไรนะ ที่จริงวันนี้เห็ดปวกใหญ่ครบรอบสาวเหมยเราได้วันที่16นี่แหละเนาะปีนั้นเฮ้ยปีที่แล้วหรือปีก่อนบ้างปีก่อนปีตารัสเซียน่ะ
ปีก่อน
ปีก่อน2 ปีที่แล้ว สาวเหมยเราได้วันที่16เด้ แต่ว่ามื้อนี้สาวเสริมสิ ได้ ลูกกลมๆพุ่นละ เพราะว่าสาวเสริมก็บ่เคยเห็นปรากฏการณ์นี้คือกันค่ะ ตั้งบ้านมาจากปีบ่เคยเห็น ข้อยบ่อยากพลาดแม้กระทั่งดอกเดียวเนี่ย ตีนเพิ่นเนี่ย
งามดี
เหยียบพุ้นน่ะ มันก็บ่มีหม่องอยู่ แคบๆ หนึ่ง ดอกตุ่มๆ เอ้ย คือเห็ดปวกใหญ่นี่ เอ้ย มันก็จะพาขายอยู่หน้าโรงเรียน
ได้ขายดีแล้ว
งานกันอีหลีดิเนี่ย กองละ 50 50 แล้วเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ เงินเมือซื้อหมูซื้อไก่ให้ละ เด็กน้อยให้เฮาพุ้นเด้เนี่ย งามผู้ใดก็ซื้อไปกินโลดเว้ยล่ะ ตัดขาเรียบร้อยละ
งามดีเนาะ
บ่อยากถิ่มดอกเดียว ข้อยก็บ่อยากถิ่ม มันงาม ดอกกับขายังมามุกคือกันไปหมด พี่น้องว่าสาวเฉิมเก็บงามบ่เนี่ยค่ะ ก็ถือว่าเก็บดีที่สุดตั้งแต่ที่เฮาเคยพ้อเห็ดชนิดนี้มาเนาะบำเนาะ
พุ่นนั้นบ่แม่นน้อยๆ เด้ครับพุ่นน่ะ
แล้วก็เห็ดสะอาด
นี่ครับ
เห็ดที่สะอาด
เป็นเงาเลย
และ
พี่น้องเบิ่งครับ
อันใดที่เฮาก็จุ่มใหญ่ได้อยู่มือเอา มันบ่เป็นชั้นเดียวกันก็เสียดายขาเพิ่น สอนเด้ สอนเด้ แข็งกระดอกกระเดือ เก็บงามเฮาก็กินแซ่บ ยิ่งเห็ดดอกจิ๋วๆ สอนเด้ สอนเด้ ฮะ <laughs> เพิ่นเบิ่ง ผู้ใดผ่านไปผ่านมากะเบิ่ง เก็บเห็ดจ้า คักบ่ เดี๋ยวเอาอยู่กลางเฮียนเราจังว่า ไผกะส่อง ไผกะส่อง ขนาดเพิ่นนั่นบ่ได้ เพิ่นสิว่าเฮาเฮ็ดอีหยังเด้เนาะ ซุมื้อนี้บางคนเพิ่นยังเข้าใจว่า บางทีเพิ่นยังเป็นหยังก็ AI เฮ็ด แต่ขนาดคนแท้ๆ ก็ยังคือกระดอกกระเดือ AI ก็ได้ มันเก่ง ซุมื้อนี้เพิ่นเริ่มมีการเปิดสอน AI แล้วพี่น้อง ต่อไปก็คือสิคนบ่ได้ไปหาหน่อไม้ให้พี่น้องเบิ่งก็ได้ดอก เฮ็ดขึ้นมาเองเนาะ ถือว่าบ่ พี่น้อง สาวเฉิ่มสิเอาไว้ส่ำนี้ล่ะเนี่ยค่ะ เพราะว่ามันหลายเหลือเกิน แล้วก็สินั่งเก็บซอยกัน
มันอีก เบิ่งดู งามบ่ครับ
งามกระดอกกระเดือ
โอ้ ดอกเพิ่นมุกดี
เนาะ ดีเนาะ ซ้อนบ่
นี่ เฮ้ย หักกันเลยมันจะซ้ำนี่แหละ ซองนี่ เพิ่นออกมายาวเนาะ
มันเป็นโพนเป็นโพนเด้ แต่ว่ามันเก็บละเอียดเนี่ย มันเนี่ย กล้องก็ได้เลยล่ะ บ่ได้อันหยังก็ บ่ได้ถิ่มจักดอกนะพี่น้อง ดูค่ะ มาเบิ่งใกล้ๆ พี่น้องค่ะ พุ้นน่ะ
งามครับ
สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ แนะนำเข้ามานำก็ได้เด้อค่ะ ว่าเฮาจะไปเฮ็ดหยังกินดี หอมๆ อ่อนๆ เบิ่งนี้ เบิ่งนี้ก็อยากให้เป็นเห็ดปวกใหญ่ละ กำลังเก็บได้ดอกส่ำนี้เด้เนี่ยเนาะ ก็คือสิคักสมใจนี่พี่น้องค่ะ จั่งใดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ